แล้วอีกข้อหนึ่งที่อิหม่ามกอซาลีบอกกัมมินมักรูเรนบิสซิตรีหรือบิสซัตรีอะลัยฮิมากมายเหลือเกินจากคนที่ถูกหลอกลวงจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ลวงเรื่องอะไรบิสซัตรีอะลัยฮิ ไอบิซัตรีซุนูบ อะลัยฮิอัลลอฮ์ปกปิดบาปไม่ให้คนรู้ไอ้ตะวะนี่ทำใหญ่เลยมันเข้าใจว่าทำบาปนี่ทำไปอัลลอฮ์ไม่รู้ต่างกับนบีอาดัมบาปเดียว อยู่บนสวรรค์อยู่ดีๆทำบาปเดียวเท่านั้นเองอัลลอฮ์ห้าม บิฮาซิฮิชะญะเราะห์ต้นไม้ต้นเนี้ย สุดท้ายก็นบีอาดัมก็ไปกิน หล่นสวรรค์ลงมา แต่ไอเราเนี่ยเวลาทำบาปเนี่ยไม่มีใครรู้เลยเมียก็ไม่รู้ สามีก็ไม่รู้ลูกก็ไม่รู้ มะมันอยู่โทษลูกว่าตังหายที่ไหนได้เปาะมันลักได้ลักดีมะมันขายไก่ นี่เรื่องจริงนะที่ผมเล่าเนี่ยเพราะหลายครั้งจะมาฟาซักนีกะที่คณะกอดีที่สุเหร่าเขียวผมเป็นหนึ่งในกระบวนการที่ต้องทำงานเรื่องนี้มันบอกผัวมันลักตัง แล้วหายทุกวันมันโทษลูกไอ้ผัวทำไมมันเอาได้ทุกวันเพราะมันเข้าใจว่าเมียมันไม่รู้ คนเราทุกคนจำไว้ว่าทำบาปเรื่องเดียวแม้ว่าคนไม่รู้เนี่ยนี่แหละอัลลอฮ์ทำลาย เพราะอัลลอฮ์กำลังหลอกล้อเล่นกับแก ปกปิดบาปถ้าลองอัลลอฮ์จัดการดิลักตังเมียและแผ่นดินสูบใครจะกล้าลัก ผมก็ไม่เอาละคนหนึ่ง